ใครๆก็ว่าฆ่ากากันไร้มารยาะเป็นผู้หญิงต,ต้องอ่อนหวานเรียบร้อยทำขนมแบบพี่เองเองรู้ไหมว่าเองเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของฉันเลยพี่แรมของมึงนะ่ะ <c oughs> เขาก็เปรียบเสมือนกับนางเอกส่วนมึงในะอีเรียมก็เปรียบเสมือนกับตัวอิจฉาอาวอีนี่แต่ถ้ามึงอยากจะเป็นนางเอกเนี่ยเดก็จะสอนให้ไหมยังไงวะมันต้องเรียนแอคติ้งกันหน่อยมึงเขินอาย โมโหมือยังไม่เลิกกูว่ะบานไฟไหม้ไม่จริงใช่ไหมแม่กูเกียอยู่ดีแล้วนี่มันนางเอกหรือคนบ้าเนี่ยอีดอกทุยๆแกว่าชาตินี้จะมีใครรักฉันจริงบ้างไหมวะคนเจ้าเจ้าอยู่ควายตดใสซะงั้น อีีเรยยนนู่่ทไหพวกมันคือโจรฟันแดงเสื้อร้ายที่มีทั้งฝีมือและอาวมของขลังมันออกปล้นชาวบ้านพร้อมจุดหมายที่สำคัญนั่นคือการตามล่าหาหญิงสาวพรหมจันทร์ใครอะหลวงปู่อีเลียมอีเลียมมันเคยยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยถึงมันจะดูกันโหลกกะลาไปไหนก็นท่ะ มีใครจะไปกับพวกฉันไหมจ๊ะฉันจะช่วยอีเลียมไปช่วยอีเลียมก็ได้ ไม่ใช่เอลี่ยมเจ้าเคเจ้าแม่จะยัยกันเจ้าแม่มีเฉลี่ยมรีบหนีไปจ้ะเอาดวงนี้ครับคุณจะหนีไปไหนโอ้ไม่ให้มึงไปหนีเลยยายอย่าทำอะไรพวกฉันเลยนะจ๊ะกูไม่สนกูจะทำฉันไม่ได้ตั้งใจจะลบไปอยู่หนูยายเลยฉันขอโทษนะจ๊ะเดี๋ยวบอกว่ากูไม่สนกูกอดนี่กูดูเฮียอะไรอยู่เนี่ยเอลี่มซิง19พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์